<laughs> มาพ้อกับน้องอ้วนครัวเตาฟืนนะคะ สิพามากินตำบักหุ่งเหิ่มค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ปิ้งไก่ เนี่ย บ่ได้ปิ้งแบบเตาถ่านเด้ อบเอาค่ะพี่น้อง ยังฮ้อนๆ อยู่ แล้วก็มีกึ๋น มีหลายอย่างค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกับข้าวมื้อเช้า แกงแมงหวานจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีขนมเส้น ข้าวปุ้น กินกับตำบักหุ่งเนาะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ ยามเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บๆ นำกัน
แซ่บๆ นำกันจ้ะ พี่อ้วนลาวก็อยู่ฝั่งพุ้นนะ
อ้วนหลายเข้ากล้องบ่ได้
ผักก็บ่มีหยังหรอก บ่ได้ไปเก็บมา กินกับกะหล่ำ แซ่บบ่ ผู้ใดมักออกหวานๆ เนี่ย ตำบักหุ่งเหิ่มพอดีจ้ะพี่น้อง นี่ก็ปิ้งไก่ ฮ้อนห่วยๆ โอ้ เอากระดูกไว้ให้สมุน ยกคำใหญ่ๆ บักพริก 10 เม็ด พี่อ้วนเข้ากล้องบ่ได้
ฝุ่นน่ะ เฮ้ย เป็นตาแซ่บ
ฝนตกเลยพี่น้อง สามมื้อต่อกันล่ะ เที่ยงมานี่เอาละ หาลายเลยค่ะพี่น้องจ๊ะ มืดขึ้น มันก็เป็นเหมือนมืดแน่เนาะพี่น้อง ถึงเรือไต่ไก่ พี่น้องยังเนาะกินข้าวเที่ยง หยิบบ่ค่อยถนัดปานใด
บอกเพิ่นอยู่บ่ได้ลงคลิปโดนเป็นหยัง
ก็บอกเพิ่น ที่ห่างหายไปโดนบ่ได้ลงคลิปแบบพี่น้อง บ่ค่อยสบาย เป็นไข้อยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้องเอ้ย
แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปสะสมไว้เป็นคลิปวันต่อวัน
อันน่ะ น้องอ้วนก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเวลาลงก็ถ่ายมื้อนี้ลงมื้อนี้เลยจ้ะ จ้ำน้ำ นัวๆ แซ่บ หอม ไก่ย่างเนาะ ทางพี่น้องฝนตกคือกันบ่ เพราะว่าพายุเข้าช่วงสงกรานต์จั่งนี้เนาะ ผู้ใดกลับบ้านสงกรานต์ก็ดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้องอ้วนเฮ็ดงานต่อไปจ้ะ กลับหลังสงกรานต์ ถ้าบ่กลับเลยก็ลิโตนผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าก็สิคอยทางแหน่ <laughs> ลูกหลานเขากลับเบิด มีแต่ลูกหลานเจ้าของบ่กลับ อดเอา หาเงินก่อน กลับยามใดก็ได้ดอกเนาะ บ้านเฮา เฮือนมันบ่หนีไปไสดอก มีแต่เฮาน่ะสิหนีจากเฮือน
เอาอีกจักคำ วันนะ ได้สุดๆ เลย
อีกจักคำใหญ่ๆ นะพี่น้อง เสียดายพี่น้อง กับคลิปตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ แซ่บๆ นำกันข้าวเที่ยงจ้ะ เดี๋ยว น้องอ้วนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องอ้วนครัวเตาฟืนกับพี่อ้วนครัวเตาฟืนเลยเด้อค่ะ ก็จะได้ฝากไว้กับคลิปตำบักหุ่งกับปิ้งไก่นะคะพี่น้องค่ะ กับข้าวเหนียวบ่ฮ้อนดอก ข้าวเหนียวเย็น สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย